มาแล้วครับลมหนาวมาแล้วฮะโอ้โห เอฟ ซี มารับว่าวถึงบ้านแล้วครับนี่เลยจากประเทศที่แม่ฮ่องสอนฮะตัวลมหนาวแม่ฮ่องสอนของแท้ของแท้ แม่ฮ่องสอนเลยโอเคครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี จากฉะเชิงเทราใครมา
หรือว่าเข้า
โอ้พี่ชาชัยยา
ใช่ครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากฉะเชิงเทรานู่นน่ะ
ฉะเชิงเทราเนี่ยโอ้ยมาจะส่งไม่ให้ไม่ยอมส่งเลยเนาะ
ครับ มาใกล้ๆพอดีแวะไปบ้านเลย
จอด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 นี่ได้จอดนี่ได้ จอดนี่เลย จอดซ้ายเลยจอดซ้ายเลย เอฟ ซี จากฉะเชิงเทรามารับเบ้าน้องน้ำเงินเมตรห้าสิบหมายเลขสอง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญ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 มาจากมาจากไหน
มาจากฉะเชิงเทราอำเภอแปลงยาวอ่ะ
แล้ว เราจะไปไหนต่อ
จะไปนนทไทย
เราจะกลับบ้านเลยมารับว่าว
ใช่ครับ พอดีแวะมารับว่าวก่อนจะไปให้หลานชาย
โอเคโอเค ร้านชายกันไหน
หลานชายอยู่นนทไทยอะไร
โอเคโอเค ดูเลยดูเลย
เห็นแต่ในคลิปดูแต่ในคลิปทุกวัน
ไปเลยเนี่ยเก็บไปให้อย่างดีเลยอยู่ในห้องตรงไปเลย จำได้ไหมเบอร์อะไร
เบอร์สอง
เบอร์สองนู่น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 น้องน้ำเงินหมายเลขสองเมตรห้าสิบเขียนเบอร์ไว้อยู่นู่นนู่นข้างในเดี๋ยวเอาให้
อ่าเบอร์สอง ตรงไหนนี่
เป็นไงเป็นไง
โอ้สวยสวย
<laughs> ถูกใจไหม
ถูกใจอ่ะสวยกว่าในคลิปอีกอ่ะ
สวยกว่าในคลิปเหรอ <laughs>
โอ้ว่าวตัวจริงสวยกว่าในคลิปอีกครับ
ก็ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยงามงาม
เอาไปชวนอาบ้านไปชวนอาบ้านไป
โอ้สวยมากเลยครับสวยกว่าในคลิปอีก งามงามงาม
ขอบคุณมากเลยพี่ชายาชาชายากิจกลางตามหากันเป็นปีเนาะ
ถูกใจเลยครับถูกใจเลย ครับ
เฟซเก่าโดน
พี่ก็ทำแต่งาน
โดนปิดเข้าไม่ได้
ไม่ได้หยุดงานครับวันนี้หยุดงาน
เออ
จอดรถเสร็จก็มาเลยครับรถบัสอยู่ประดิษฐ์รุ่งเรืองทัวร์
โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยมาเอา
ตอนนี้อยู่เกตเวย์อำเภอแปลงยาวแล้วครับ
อยู่แปลงยาวจากเชิงเทรา
ครับ
ขับมาเอาว่าโดยเฉพาะแล้วจะเอาไปให้หลาน
มาเอาว่าวโดยเฉพาะเลย
เอาไปให้หลาน
จะแวะไปไปหาหลานสักหน่อย
ที่นนทไทยแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอ้สวย
น้องน้ำเงิน
สวยสวย
ถูกใจ น้องน้ำเงินเมตรห้าสิบหมายเลขสองครับไลฟ์สดเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยขึ้นง่ายขึ้นดีสนุรัตทุ่งแน่นอนขอบคุณได้รับเกียรติจากคุณชาติชายาตามหากันเป็นปีฮะ เฟซเก่าโดนบล็อก
มาแล้วถึงแล้ว
ครับ
ครับไปอยู่นู่นอยู่บนดอย
อยู่บนดอย
กับพี่กับพี่ชายนู่นอยู่แม่ฮ่องสอน
อ๋อไปทำงานบนดอย
เก็บกาแฟช่วยเขาไปเก็บกาแฟ
อ่ะแล้วว่าตัวนี้จะเอาไปไหนนี่
นี่แหละไปวันนี้ก็จะไปลองแปลงยาวก่อนแล้วก็จะขึ้นไปแม่ฮ่องสอน
จะ อ๋อจะเอากลับแปลงยาว
ใช่
แล้วเอาไปที่แม่ฮ่องสอน
ใช่เอาไปให้หลานชายเขาเล่น
โอ้ อ๋อหลานชายอยู่ด้วยกัน
ครับ
โอ้ตั้งใจมาว่าอย่างเดียวเลย
วันนี้ตั้งใจมาว่าวโดยเฉพาะเลยขับรถมาจากแปดริ้ว
แฟนเรียวกี่ชั่วโมงเนี่ย
สามชั่วโมง
โอ้ขอบคุณมากเลย เอฟ ซี พันแท้ ขอบคุณมากครับ ย้ายบ้านครับน้องน้ำเงินเมตรห้าสิบ หมายเลขสองครับปลายทางอำเภอแปลงยาวจากเชิงเทราของคุณชาติชัยยาฮะนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่เลยเป็นไงบ้างพี่
สวยครับ โอ้งามงามถูกใจ
เซฟผ่านเรียบร้อยแล้วสดเรียบร้อย อ่าดูด้านหน้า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  ใบสำรองครับใส่น้องน้ำเงิน เมตรห้าสิบหมายเลขสองให้คุณชาติชยากิจกลางครับผม จะเอาไปเล่นที่แม่ฮ่องสอนฮะ โอเคโอเคไหมครับพี่ผ่านไหม
ผ่านผ่าน
ผ่านนะเก่งมาเบานะโอเคขอบคุณครับ ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กลับแล้วเดี๋ยวว่าถูกใจแล้วกลับแล้วครับ
ครับ ขอบคุณครับโอเคครับ เอาอะไรมัด
ผมมีผ้าใบปิด
ปิดยังไงอ๋อเอาปิด
ปิดกระโปรงเลย
เอาเราเอาเราปิดดิ เราปิดได้ไหม
โอ้กระโดดหน่อย
ได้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  <laughs> ครับจากเชิงเทรา โอ้พอดีเลยนะ พอดีเลยปิดพอดีเลย ชมรม คนรักว่าว
คนรักว่าว ไม่รักไม่มาถึงที่
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ